สวัสดีบ่ายวันเสาร์ครับ อาจจะเป็นภาพเดิมๆซ้ำๆในหลายๆคลิป ที่เห็นผม นอนแอ้งแม้ง อยู่บนเตียงแบบนี้ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ ผมเพิ่งตื่นจากการ นอนหลับ เมื่อคืนก็หนักไปนิดนึง กะจะไปดีเจเปิดเพลงธรรมดาบานปลายไปหน่อย นี่คือผลจากการนอนแล้วไม่ได้ล้างหน้า ทำให้สิวมันเริ่มปูดขึ้นมา หน้าบีบจริงๆ ไม่เป็นไรแล้วครับ สิวเม็ดเดียว เดี๋ยวก็หาย แต่สงสัยว่าเดี๋ยวต้องขอลุกไปล้างหน้าก่อน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้ล้างเลย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่